รายการค้าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สั่งซื้อสินค้าจากบริษัทหมูตัวชมพูจำกัด มีรายการค้าดังนี้ มรกตน้ำมันพืช ห้าสิบ ลัง ลังละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท และภูเขาทองซอสฝาเขียว ห้าสิบ ลัง ลังละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท และจ้างให้บริษัทหมูตัวชมพูจำกัด ขนส่งสินค้ามาให้ที่บริษัทเป็นเงิน ห้าร้อยห้าสิบ บาท ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ หลังจากที่เราเข้ามาในโปรแกรม Smartbiz สามหกหกนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนของด้านซ้ายมือหัวข้อ Procure to Pay ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ดูในส่วนของซื้อและจ่ายเงิน เราจะสั่งซื้อสินค้า เราจะดูในส่วนของซื้อเชื่อ ออกใบกำกับภาษี ใบสั่งส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของเล่มแล้วก็เลขที่เอกสารเราก็จะไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ ให้โปรแกรมรันให้ เราจะมาแก้ไขในส่วนของวันที่เอกสารค่ะ ให้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาระบุชื่อผู้จำหน่ายค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะเลือกเป็นบริษัทหมูตัวชมพูจำกัดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มรายการสินค้าค่ะ เราก็จะมาคลิกในส่วนของรหัสสินค้านี้นะคะ คลิกเข้ามาค่ะ แล้วก็เลือกสินค้า อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของมรกตน้ำมันพืชค่ะ จำนวน ห้าสิบ ลัง ราคาต่อหน่วย สี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เพิ่มรายการสินค้าอีกหนึ่งรายการค่ะ คือภูเขาทองซอสฝาเขียวค่ะ จำนวน ห้าสิบ ลัง ลังละ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ต่อมาก็เพิ่มรายการอีกหนึ่งรายการค่ะ เป็นค่าบริการขนส่งนะคะ จะเป็นราคา ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะออกจากตัวโปรแกรมได้เลยค่ะ